52 ต่อมาพระเจ้าพันธุมาทรงพระดำริว่า ขออย่าให้วิปัสสีกุมารไม่ยอมครองราชย์เลย อย่าได้ออกจากวังบวชเป็นบรรพชิตเลย คำทำนายของพราหมณ์โหราจารย์อย่าได้เป็นจริงเลย จึงรับสั่งให้บำรุงบำเรอพระวิปัสสีราชกุมาร ด้วยกามคุณห้ามากขึ้นกว่าเดิม เพื่อว่าพระวิปัสสีราชกุมารจะอยู่ครองราชย์ จะไม่เสด็จออกจากพระราชวังผนวดเป็นบรรพชิต และคำทำนายของพราหมณ์โหราจารย์จะผิดพลาด พระวิปัสสีราชกุมารทรงเอิบอิ่ม พรั่งพร้อม และรับการบำเรอด้วยกามคุณห้า ในพระราชฐานนั้น เมื่อเวลาล่วงไปอีกหลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี พระวิปัสสีราชกุมารรับสั่งเรียกนายสารถีมาตรัสว่า สหายสารถี เธอจงเทียมยานพาหนะคันงามๆเราจะไปอุทยาน ชมภูมิประเทศที่สวยงาม นายสารถีทูลรับพระบัญชาแล้ว เทียมยานพาหนะคันงามๆ กราบทูลว่าขอเดชะ ข้าพระองค์เทียมยานพาหนะคันงามๆไว้แล้ว ขอพระองค์จงทรงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด พระวิปัสสีราชกุมารทรงยานพาหนะคันงาม เสด็จประพาสอุทยาน พร้อมด้วยยานพาหนะคันงามๆตามเสด็จอีกหลายคัน 53 พระวิปัสสีราชกุมารเสด็จประพาสอุทยานอีก ได้ทอดพระเนตรเห็นบุรุษศีรษะโล้น นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส จึงตรัสถามในสารถีว่า สหายสารถี ชายคนนี้ถูกใครทำอะไรให้ ทั้งศีรษะ และเครื่องนุ่งห่มของเขา จึงไม่เหมือนของคนอื่นๆนายสารถีทูลตอบว่าขอเดชะ ผู้นี้ชื่อว่าบรรพชิต ทำไมเขาจึงชื่อว่าบรรพชิต ผู้นั้นชื่อว่าบรรพชิต เพราะการประพฤติธรรมเป็นความดี การประพฤติสม่ำเสมอเป็นความดี การทำกุศลเป็นความดี การทำบุญเป็นความดี การไม่เบียดเบียนเป็นความดี และการอนุเคราะห์หมู่สัตว์เป็นความดีพระเจ้าค่ะ บรรพชิตนี้ดีแท้ เพราะการประพฤติธรรมเป็นความดี การประพฤติสม่ำเสมอเป็นความดี การทำกุศลเป็นความดี การทำบุญเป็นความดี การไม่เบียดเบียนเป็นความดี และการอนุเคราะห์หมู่สัตว์เป็นความดี ถ้าเช่นนั้น เธอจงขับรถไปทางบรรพชิตนั้น นายสารถีทูลรับพระบัญชาแล้วขับราชรถไปทางบรรพชิตนั้น ครั้นแล้วพระราชกุมารได้ตรัสถามบรรพชิตว่า สหาย ท่านทำอะไร ศีรษะและเครื่องนุ่งห่มของท่านจึงไม่เหมือนของคนอื่นๆ บรรพชิตนั้นทูลตอบว่า ขอถวายพระพร อาตมาภาพ ชื่อว่าบรรพชิต ท่านชื่อว่าบรรพชิตหรือ ขอถวายพระพร อาตมาภาพชื่อว่าบรรพชิต เพราะการประพฤติธรรมเป็นความดี การประพฤติสม่ำเสมอเป็นความดี การทำกุศลเป็นความดี การทำบุญเป็นความดี การไม่เบียดเบียนเป็นความดี และการอนุเคราะห์หมู่สัตว์เป็นความดี